ชุดโหลดพร้อมลำเหล็กนะครับผม โหลดพร้อมลำเหล็ก นี่ครับผมมาแล้วนะครับครบชุดครับผมคือ รอแค่ไปล่าอย่างเดียวนะครับท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับช่องพรานต้น จําปานะครับผม อันนี้คือ ครบแล้วครับสมบูรณ์แล้วนะครับ แค่ไปล่าอย่างเดียวนะครับรอชมผลงานเลยนะครับผม ถ้าท่านไหน ที่ติดตามผมอยู่นะครับ เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ในการไปล่านะครับ อันนี้คือชุดโหลดพร้อมลำนะครับลำเหล็กมันจะมีข้อดีและข้อเสียนะครับสมาชิกหรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ลำเหล็กข้อดีของมันคือมันทนนะครับแล้วก็ใช้ได้2แบบนะครับ ลำเหล็กนี้เอาไปทำจุด22ได้นะครับลำเหล็ก พอดีเพื่อนมาครับเมื่อกี้เนี่ย อันนี้คือลำเหล็กก็อย่างว่านะครับไปทำจุด22ได้นะครับทำลูกกดได้นะครับ แล้วก็ ข้อเสียของมันคือมันเข้าขี้สนิมแล้วก็มันหนักนะครับข้อเสียนะครับสองอย่างนี้ครับข้อเสียครับแค่เรารักษาไว้ให้ดีอันนี้ก็คือเอาไป ทาน้ำมันนะครับหรือทำให้มันเข้าขี้สนิมนิดหน่อยแล้วก็ทาน้ำมันมันจะสวยมากเลยมันจะดำสวย ข้างในมันก็พยายามนะครับถ้าท่านไหนใช้ลำเหล็กนี่ก็ต้องรักษาให้ดีครับทั้งข้างในมันเกลียวมันจะทนมากเลยนะครับเกลียวมันครับ ก็นั่นแหละครับท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับพรานต้นครับ คลิปหน้าจะมีล่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมต้องติดตามกันยาวๆนะครับ จะเอาบอกนี้ไปให้ล่าให้ท่านสมาชิกดูว่ามันจะแม่นยำหรือ ยังไงนะครับผม ก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ